พวกคุณควรที่จะโฟกัสเกี่ยวกับการแข่งขัน Mystery Box หรือกล่องปริศนา ระวังด้วยนะครับ เปิดออกมาแล้วเนี่ย มันอาจจะกระโดดเข้าหาพวกคุณก็ได้
เฮ้ยแต่ว่ามันมีน้ำอะไรวะ สัตว์น้ำอะไรที่มันจะกระโจนออกมา
กบ
มันจะกระโดดเลยเหรอคะ
ถ้ากระโดดออกมาจริงๆครับ อาจจะเห็นเชฟอยู่ที่ประตูมาสเตอร์เชฟก็ได้
ไม่กลัวกล่องปริศนาเนี่ยเข้าทางจิมมี่สุดๆ อะไรมาแปลกๆ เราจะเล่นกับมันให้สนุกที่สุด
ถ้าพร้อมแล้ว
เฮ้ยมันน่ากลัว ไม่อยากเป็นคนเปิดเพราะกลัวมันกระเด้งเข้าหน้า
หนึ่ง
มันจะมีอะไรโหดกว่างูเห่าอีกวะ
สอง
พนมมือขึ้นมา ขอให้ไม่มีอะไรพุ่งมาใส่ผมแล้วกันนะ
สามเปิดค่ะ
โอ้ my god
เฮ้ยมันขนลุกอ่ะ
แมลงสาบเลยเหรอ ได้ด้วยเหรอ
โอ้โหขนลุกสู้ไปหมด เยอะมาก
เป็นร้อยตัว
อุ้ยมันมองหน้าผมเต็มเลยอะ
อะไรเนี่ย
นี่คือแมลงดานา
น่ากลัว
อะไรเนี่ย
แล้ว ไม่เคยกินไม่เคยเห็นเลย
น้องตัวใหญ่มากเลยอ่ะทำไงอ่ะ
ไม่เคยเจอใกล้ขนาดนี้ ไม่เคยสัมผัสมันด้วยอ่ะ คือมันน่ากลัวจริงๆอ่ะ
กลิ่นโคตรฉุน
แมลงดานาเป็นวัตถุดิบพื้นบ้านของไทยที่มีคุณค่านิยมบริโภคกันมาตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน เพราะมีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์ โดยเฉพาะตัวผู้จะมีกลิ่นมากกว่าตัวเมีย จึงนิยมมาประกอบอาหาร เช่น น้ำพริกแมลงดาและซุปหน่อไม้
ไหนตัวผู้ตัวเมีย
ดูไงวะ
เราต้องมานั่งแยกเพศผู้หรือเพศเมีย ต้องเอาเพศผู้มาทำเพราะเพศผู้กลิ่นแรง มันดูตรงไหนอะ
คิดว่าโจทย์นี้น่าจะเข้าทางธันวากับอิฟเหมือนกัน เพราะว่ามันดูเป็นอาหารไทยพื้นบ้านมากเลย แล้วเขาก็ชินกับวัตถุดิบตัวนี้อยู่แล้ว
น่ากลัว
ทุกคนมีเวลา หกสิบ นาทีในการทำเมนูสุดสร้างสรรค์จากแมลงดานา โดยที่เรามีวัตถุดิบอย่างจำกัดเตรียมเอาไว้ให้ในห้องอุปกรณ์ พร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มค่ะ
สู้สู้สู้ทำอะไรดีเนี่ย
ทำอะไรดีวะ
ได้ยินพี่แก้มยุ้ยกรี๊ด ไม่ใช่เรื่องแปลก
ฉันขนลุก มันเหมือนแมลงสาบกลัวมากจริงๆขนลุกอะ พยายามหยิบขึ้นมาแล้วก็ทำมันออกมาให้ดีที่สุดอะ
จิมมี่รู้ไหมวัตถุดิบวันนี้คืออะไร
รู้จักครับแมงดานาครับผม
แน่ใจเหรอ
แน่ใจครับ
นับซิมีกี่ขา
สองสี่หกครับอ๋อแมลงดานาครับ
เพราะว่ามันมีหกขามันต้องเป็นแมลงดานา
ขอโทษทีครับ
พูดภาษาไทยให้ถูกต้องด้วยนะครับคุณจิมมี่
โอ้ขอโทษครับภาษาไทยไม่แข็งแรง
หกขาจำไว้เรียกว่า
แมลง
แมลงตัวนั้น ตัวนี้ มีเยอะมากมาย
ดูไปก็คล้ายคล้ายกันทุกตัวครับ
งั้นขอให้โชคดี
ขอบคุณครับ
วัตถุดิบของเราในรอบนี้ก็คือแมลงดานาถือว่าเป็นโจทย์ที่ท้าทายผู้เข้าแข่งขันมากนะคะสำหรับคนที่ไม่เคยกินแล้วก็ไม่เคยทำเพราะวัตถุดิบพื้นบ้านนี้นะคะแค่ตัวผู้กับตัวเมียก็มีคุณสมบัติที่แตกต่างกันแล้วถือว่าเป็นการวัดความรอบรู้ของผู้แข่งขันเลย
ใช่เลยครับการจะใช้แมลงดานาต้องเลือกใช้ให้เป็นถ้าจะตำน้ำพริกหรือต้องการให้มีกลิ่นเนี่ยต้องเลือกใช้ตัวผู้เพราะตัวเมียเนี่ยจะมีความมันมากกว่าเขาจึงนิยมนำไปทอดกรอบแล้วรับประทานเหมือนกับแมลงทั่วไปเขาต้องรู้ว่าเขาอยากเพิ่มความมันหรือต้องการกลิ่นในเมนูของเขาครับ
เนื้อมันน้อยมากนะ
และที่สำคัญเขาต้องรู้ด้วยว่าส่วนไหนกินได้หรือส่วนไหนไม่ควรกินนั่นหมายความว่าหัวขาล่างแล้วก็ปีกไม่ควรกินเพราะว่ามันแข็งถ้ากินเข้าไปเนี่ยจะระคายคอเหมือนก้างปลาติดคอเลยล่ะค่ะตรงนี้ต้องระวังให้มาก
ตอนนี้นะครับแมลงถูกเสิร์ฟเป็นอาหารไปทั่วโลกและถือว่าเป็น superfood แหล่งโปรตีนที่สำคัญที่อุดมไปด้วยคุณค่าทางโภชนาการดังนั้นแมลงดานาของไทยนะครับก็สามารถขึ้นสู่ระดับ Fine Dining เช่นเดียวกันต้องมาดูกันว่าเขาจะใส่ความคิดสร้างสรรค์ลงไปได้ยังไงครับ
อย่าลืมนะคะวัตถุดิบหลักครั้งนี้เป็นของพื้นบ้านของไทยอย่าพลาดกับวัตถุดิบบ้านเกิดของเราชูรสชาติให้ดีที่สุด
ครับเชฟ
พี่บิลลี่
เออ
แล้วใช้แค่ข้างในเหรอ
ใช่แต่จริงๆอ่ะมันเอาแค่กลิ่นแต่เนื้อมันน้อยมาก
มันไม่กลิ่นเนาะ
ใช่
ทุกรอบที่เข้ามาวัตถุดิบมันก็แปลกทุกรอบนะแต่ว่ารอบนี้คือมันไกลตัวจนแบบ อืม ไม่น่ารอดอ่ะ
Haley Konya, H group.